เด็กยุคใหม่ๆครับที่มีการแต่งตัวที่ต้องบอกเลยว่าบางคนเนี่ยไม่เหมือนใครจริงๆ
ค่ะ
บางคนชอบแต่งตัวแบบแนวแฟชั่นจ๋าเลย
อ่า
เป็น fashionista นะครับบางคนก็อาจจะแต่งตัวย้อนยุคสักนิดนึงแต่ตอนนี้ครับในโลกของออนไลน์มีกระแสกระแสหนึ่งครับกับเด็กคนหนึ่งที่มีการแต่งตัวที่ไม่เหมือนใคร เวลาใครเห็นภาพของเด็กคนนี้หรือว่าเจอเด็กคนนี้จะต้องร้องแบบหู พ่อคุณพ่อมหาจำเริญแบบนี้เลยแบบนี้เลยนะฮะซึ่งเด็กคนนี้ครับจะมีการแต่งตัวที่แหวกแนวกว่าคนอื่นขนาดไหน
อย่างนั้นเลยเหรอ
วันนี้เราให้ทีมงานครับต่อสายตรงไปที่จังหวัดภูเก็ตเลยนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเด็กชายธราเทพวงศ์จิตและคุณแม่ถึงกระแสโด่งดังในโลกออนไลน์ณตอนนี้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีคุณแม่ค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องโอมค่ะ
สวัสดีครับ
น้องโอมตอนนี้น้องโอมกี่ขวบแล้วคะ
ครับผม
11ครับ
11 ขวบ
11ขวบ 11ขวบนี่ขึ้นม.1 หรือยังเอ่ย อยู่ชั้นอะไรคะ
อยู่ป.5 ครับ
ป .5
อยู่ป .5 เอางี้ดีกว่าแน่นอนภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ณตอนนี้นี่คือสไตล์การแต่งตัวของน้องโอม ทำไมน้องโอมถึงชอบแต่งตัวเป็นสไตล์แบบนี้ครับ
อืม
ทำไมลูกตอบ
ทำไมฮะทำไมถึงชอบแบบนี้ฮะ
<laughs> ตื่นเต้นอยู่ เพราะเห็นนักร้องแต่งตัวแนวนี้ครับ ก็เลยชอบครับ
อะไร
คือปกติแล้วแต่งตัวเนี่ยเราชอบแต่งตัวสไตล์ไหนบ้างหรือว่ามีแนวไหนบ้างเห็นจริงๆแล้วในภาพของโลกออนไลน์เองไม่ใช่มีแค่ภาพที่มีการแต่งตัวแนวนี้อย่างเดียวมีแนวอื่นๆด้วย
ครับ
ครับ
น้องโอม
มีเนี่ย
ค่ะน้องโอม
ครับ ก็มีแนวอื่นๆด้วยครับ
มีแนวไหนบ้างฮะมีแนวไหนบ้างที่เราชอบแต่งตัวครับ
ค่ะ
ก็แนวสไตล์แบบนี้แหละครับ
อ๋อคล้ายคล้ายๆแบบนี้น้องโอมค่ะน้องโอมเริ่มแต่งตัวสไตล์นี้ตั้งแต่กี่ขวบคะ
อ่า
ตั้งแต่10 ขวบครับ
กี่ขวบนะคะ
10
10ขวบ
10 ขวบ
ประมาณแต่งมาได้ประมาณปีกว่าๆแล้ว
ใครเป็นไอดอลของหนู
มีใครเป็นต้นแบบให้เราไหมว่าเราอยากแต่งตัวแบบนี้
ใช่ มีอากองเป็นไอดอลครับ
อ๋อ
ถามคุณแม่บ้างดีกว่าคุณแม่ครับหลังจากที่น้องโอมเนี่ยมีการแต่งตัวสไตล์แบบนี้คุณแม่
ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกก็แบบแค่แบบแปลกใจอะค่ะว่าทำไมเขาถึงชอบสไตล์นี้อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะ
แล้ว
คุณแม่ขาแต่ชุดกำนันน่ะชุดที่มันเป็นเหมือนผ้าไทยๆอ่ะ สร้อย
สร้อยพระ
สร้อยพระนั่นคือของน้องโอมเองเลยเหรอคะ
<laughs> ของเขาเองเลยค่ะแล้วก็เขาใส่แบบเป็นชีวิตประจำวันของเขาไปเลย
ของน้องโอมเองเลย โอ
โอ
เขาจะแต่ง้
้
ใช่
แต่คุณแม่ขาใครเป็นคนซื้อเสื้อผ้าสไตล์นี้ให้น้องคะ
ค่ะ จริงๆถ้าสไตล์เนี้ยค่ะก็คือเขาก็จะซื้อเองนะคะแล้วก็แบบไปรื้อตู้เสื้อผ้ากองมาใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น้องซื้อเอง
ครับผมอ๋อแล้วอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ใช่
เวลาที่น้องโอมแต่งตัวไปแล้วเพื่อนๆที่โรงเรียนเห็นแล้วเพื่อนๆว่ายังไงบ้างฮะ
คือเขาก็ งงๆกันอะนะคะเพราะว่าเด็กส่วนใหญ่เขาก็ไม่ค่อยแต่งไงคะเหมือนบางทีมีแบบประชุมผู้ปกครองอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแต่งสไตล์นี้ไปเลยผ
ค่ะ
อื
ู้ปกครองคน
ม
โอ้
อื่นเห็นเขาก็จะแบบ เห็นเขาก็ชอบกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาไม่เคยเห็น <laughs> เด็กถือสไตล์นี้เท่าไหร่ค่ะ
ครับผมก็ ทีนี้ดีกว่าพอภาพมีการแชร์ออกไปในโลกออนไลน์ตอนนี้ถือว่าเป็นกระแสโด่งดังมากๆเลยกับน้องโอมที่อายุ11ขวบและมี
ค่ะ
ใช
การ
่
แต่งตัวสไตล์แบบนี้ตัวน้องโอมกับคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างฮะ
ก็จริงๆอ่ะแม่เห็นเขาแต่งอย่างเงี้ยทุกวันอยู่แล้วเวลาพาไปไหนก็มีคนที่แบบว่าเห็นเขาก็แปลกใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ถ้าถามตอนนี้ก็คือตกใจนิดนึงว่าทำไมแบบทุกคนให้ความสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกตกใจนิดหน่อยค่ะ
ค่ะ
อืม
น้องโอมครับ
ค่ะ
ครับ
โอมรู้ไหมว่าตัวเองดังแล้วตอนนี้
รู้บ้างครับแม่บอกให้ฟังบ้างครับ
ครับและ
คุณแม่บอกให้ฟังแล้วเพื่อนๆมีมาแบบโอมเธอดังแล้วว่ะเราขอถ่ายรูปด้วยหน่อยอย่างนี้มีไหมครับ
อืม
ก็มีบ้างครับก็มีมาเรียกพ่อมหาจำเริญบ้างครับ
ครับผม
พ่อมหาจำเริญ
เออ
เวลาคนเขาเรียกเราว่าพ่อมหาจำเริญโอมรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกแบบงงๆเลยครับ
<laughs> ยังงงๆอยู่นะ
แต่ต้องบอกว่าถือว่าเป็น
เออ
ดังในโลกกระแสโซเชียลเหมือนกันนะแล้วพอดังแบบนี้น้องโอมก็ยังจะแต่งตัวแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยหรือว่ามีแนวอื่นที่อยากจะแต่งตัวเพิ่มเติมไหมครับ
ใช่
คงไม่มีแล้วครับ
ชอบแบบนี้แล้วใช่ไหม
แม่แต่งตัว
คุณแม่ขามีคนเนี่ยเขาทักมาไหมคะว่าเอ๊ะทำไมคุณแม่ให้ลูกแต่งตัวโตเกินวัย
คือถ้าตามกระแสโซเชียลอะค่ะก็มีบ้างว่าทำไมแบบให้น้องไม่แต่งตามวัยของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆอะค่ะน้องโอมเขาค่อนข้างที่จะแบบชัดเจนนะคะกับความต้องการของตัวเองซึ่ง
อืม
ค่ะ
จริงๆอะแม่ก็เคยแบบอยากให้เขาแต่งสมวัยของเขาอะค่ะ
ครับ
แต่ว่าคือเขาไม่ชอบอะค่ะเหมือนพอเวลาไปซื้อเสื้อผ้าให้คือถ้าเขาไม่ชอบเขาก็จะไม่ใส่เลย
ค่ะ
โอ
อื
อะไรอย่างเงี้ย
้
ม
แต่ก็คือจะมีขอบ้างว่าเอออยากให้แต่งแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาก็ยังเป็นเด็กอยู่ก็เขาก็มีแต่งให้บ้างแต่คือต้องขอจริงๆ
แล้วยัง ครับ เขาชอบ
ค่ะ
อะไรประมาณนี้ค่ะ
จริงๆเขาชื่นชอบมากๆจริงๆแล้วอย่างเงี้ยครับคุณแม่กับน้องโอมมี ทั้งหมดกี่ชุดแล้วตอนนี้
ตอนนี้จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้อะเขาอ่ะเอาเสื้อผ้ากองมาใส่เสื้อผ้า
ที่เป็นชุดแนวนี้ ครับ
ค่ะ
กองก็คือจะสไตล์ที่เขาใส่แต่
อืม
ค่ะ
ตอนนี้เขาก็มีแบบ ซื้อมาเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ซื้อมาแบบแต่ไม่เยอะก็คือแล้วแต่ก็คือเหมือน ซื้อมาบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเขาก็แบบเก็บเงินซื้อของเขาเองอะไร
คุณแม่ ค่ะ
โอ
อย่างเงี้ยค่ะ
้
ค่ะ
อืม
คุณแม่ขาเริ่มมีร้านเสื้อผ้าส่งชุดไปให้น้องโอมได้ใส่บ้างหรือยังคะ
ค่ะ ตอนนี้ก็มีบ้างค่ะมีบ้างแบบเขาเอ็นดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นสไตล์น้องเขาก็แบบอยากส่งมาให้น้องใส่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมีบ้างแ
เออ ค่ะ
อันนี้
ต่ไม่เยอะ <laughs> ค่ะ
มีคนเรียกน้องว่า กำนันโอมบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเป็นข่าวก็เพื่อนๆที่สนิทเพื่อนแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกกำนันกำนันอยู่แล้วผู้ใหญ่บ้านบ้าง <laughs> เพราะว่าสไตล์ของเขาอะค่ะ
<laughs>
ครับผม
ค่ะ
อ่านี่ก็มีเรียกบ้างหลากหลายค่ะ
แน่นอนตอนนี้เองน้องโอมน่าจะมีแฟนคลับเยอะแยะมากมายเลยที่เข้ามาติดตามดูแฟชั่นของน้องโอม
แฟนคลับเยอะมาก
เออค่ะ
อยากจะให้คุณแม่ครับฝากขอบคุณถึงแฟนคลับเราต่างที่เข้ามาในการติดตามแล้วก็มาติดตามผลงานของน้องโอมกันหน่อยดีกว่าครับ
ค่ะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะแม่ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เอ็นดูน้องแล้วก็ให้ความสนใจในการสไตล์การแต่งตัวของน้องนะคะแม่ก็ขอฝากช่องทางการติดตามนิดนึงนะคะก็คือถ้าเกิดใครอยากเห็นสไตล์การแต่งตัวน้องในแต่ละวันอย่างนี้นะคะก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เพจพ่อมหาจำเริญโอมได้เลยนะคะแม่ก็จะลงสไตล์การแต่งตัวของน้องอะค่ะเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
อืม
น้องโอมครับ
ครับลูกเลย
โอมครับ โอมขอบคุณแฟนคลับหน่อยไหมครับ แฟนคลับตอนนี้เยอะมากเลยที่ชื่นชอบน้องโอมครับ
ครับก็ขอขอบคุณแฟนคลับ <laughs> ทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ
ค่ะ <laughs> โอเคค่ะ
นั่นแหละครับก็เป็นว่าต้องบอกเลยว่าการแต่งตัวแบบนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆนะฮะก็ติดตามผลงาน
ค่ะ ใช่น่ารักไปอีกแบบนะ
ของน้องได้นะครับที่ Facebook พ่อมหาจำเริญโอมนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณน้องโอมนะครับแล้วก็คุณแม่ด้วยที่มาเล่าเรื่องราวการแต่งตัวแบบนี้ให้เราสองคนแล้วก็ทีมงานแล้วก็คุณผู้ชมฟังกันด้วยขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ